จะร้องไห้ จ้า น้องยาดาดูดนมหมาม้า พี่โยดากินข้าวกับผัดผักแกงจืดและปลา เวลาอึน้องยาดาอึที่ผ้าอ้อม พี่โยดาเข้าห้องสุขา พี่โยดารักน้องยาดาจับน้องเบาๆ ช่วยหยิบผ้าอ้อมส่งให้หมาม้า
ไป
หลายเดือนต่อมาน้องยาดาเริ่มคว่ำคืบคลานและ
ตัวบนลุก
หัดเดินไปเดินมา พี่โยดาชอบเล่นกับน้องยาดา น้องยาดาหัวเราะเสียงดังเอออ้าเอออ้าป้าป้ามามาอากงอาม่าคุณยายคุณตาต่างก็รักพี่โยดาและรักน้องยาดา ทุกคนมีความสุขทั่วหน้า น้องชื่ออะไรคะ
โยดา โยดา
Ya.
ยาดาพี่ชื่อ
ดา ดา
โย
โยดา
โอเค ใครเลี้ยงน้องบ้าง
ดา
โอเค
เรื่องคนเดียว
เอาไปนั่งที่ดีก่อน คนเดียวไม่เป็นไรเลี้ยงเลี้ยงพี่แล้วกันถ้างั้น เรื่องนี้สนุกไหมลูก เรื่องนี้
อาดม
เป็นนิทานสองภาษานะ มีไทยอังกฤษเนี่ย โอเค
ลูก